คลิปมวยซ้ายเพิ่งเล่าไปเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าต่อให้เลยละกันว่าใน ONE เนี่ยมีมวยขวาคนไทยคนไหนบ้างที่ปังๆจนน่าจดจำเริ่มตามกันที่คนแรกครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าให้เล่าตามฉายาของ ONE นี่ครับก็คือ The Kicking Machine ทักษะการต่อยแบบปีนระดับความเข้มข้นขึ้นไปเนี่ยครับมันทำให้หลายๆคนต้องระวังแก ซึ่งยอดมวยของแท้ก่อนที่จะมา ONE เนี่ยในจอแก้วก็คนนี้นี่แหละ คนต่อมาก็เป็นคนที่รักแม่แองเจล่าลีแบบสุดหัวใจ ก็น้องสแตมของเรานี่ไงครับหมัดเท้าเข่าศอกเธอออกให้ได้หมด ลูกโหดๆของน้องเนี่ยมีทั้งหมัดขวาและแข้งขวาครับ ไม่ว่าจะเป็นการกอดรัดหรือการตีเข่าเนี่ยเธอก็ค่อยๆสะสมเอาไปทีละช้าๆ ต่อมาก็พบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน หลังๆ หลายคนอาจจะไม่อินกับแกนะครับ เพราะแกไปสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นบ่อย แต่ลูกต่อยลูกเตะขวาของแกเนี่ยครับมันเป็นระดับ world class ก็คนนี้แหละครับที่สาดแข้งใส่เปโตเซียนจนกรามหัก ต่อมานี่ก็อยากให้รู้จักแล้วก็จำกันให้ได้จริงครับเจ้านนท์พระจันทร์ฉาย สไตล์ออกขวาของแกนี่ครับโคตรดุโคตรแม่นเลย ในโซเชียลเนี่ยคนไม่เคยจะจำแกได้เพราะแกไม่ค่อยจะไปโผล่ที่ไหนบ่อย ถ้าแกออกมาจอยรายการโน่นนี่นั่นก็คาดว่าคนจะจำกันได้ครับว่าแกอยู่ในคลาสของแชมป์โลก สุดท้ายเนี่ยแค่เจอหน้าผมก็โบกธงขาวรอเลย ยอดอาวุธยอดหมัดเสยต้องยกให้แกครับน้องโอฮาม่ามวยไทย ซึ่งสไตล์ของแกเนี่ยครับนอกจากจะชกโหดยังยืดหยุ่นเกมได้เสมอ นักมวยคนไหนที่เผลอการ์ดต่ำหรือซ้อมมาไม่ดีเนี่ยเสร็จพี่แกหมด และทั้งหมดที่ว่ามาหลายคนก็อาจที่จะได้เจอเข้าในฐานะแชมป์โลกของรายการ ONE ครับ ความจริงทั้งหมดที่ว่ามาแต่ละคนเนี่ยมีความโหดคนละสไตล์กัน แต่มวยที่หนักและการ์ดขวาใน ONE นี่ต้องยกให้พวกเขาจริงๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอชิ่งจบแบบสั้นๆ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันนะครับผม